สวัสดีครับพี่ม่อนครับ สวัสดีแฟนรายการด้วยครับผม
ค่ะอ่ะ ก็ช่วงบ่ายตลาดก็ยังยืนยืนทรงๆกันอยู่นะตอนนี้ฮะ
ครับก็ทรงๆนะครับ เอ่อจริงๆพวก North Asia เนี่ยเขาเร่งขึ้นกันนะนะครับในช่วง ก่อนปิดตลาดเขาก็ มาบวกได้เพราะตอนที่เราคุยกันเนี่ยแดงๆอยู่ <laughs> แต่บ้านเราเองเนี่ยนะครับคือแผ่วลงจากภาคเช้ามาหน่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปดูช่วงท้ายนิดนึงนะครับว่า เอ่อมันจะเป็นแรงดึงกลับนะครับหรือว่าปิดได้แค่แถวๆนี้สำหรับตัวเซ็ตไทยนะครับแต่โครงสร้างโดยรวมก็ยังคล้ายๆกับเมื่อเช้าอยู่นะครับก็คือ เอ่อ sector ที่ประคองเองเนี่ยนะครับก็ยังเป็นพวก เอ่อพวก reopening กับตัวกลุ่ม healthcare นะครับพวกภาคบริการค้าปลีกบางตัวนะครับแล้วก็ตัวโรงไฟฟ้านะครับ เอ่ออย่างตัว Gulf อย่างที่พี่ม่อนได้เรียนไปนะครับ เอ่อส่วนที่มันแผ่วๆไปหน่อยก็จะเป็น เอส ซี บี กับตัว KBank นะพี่ม่อนอืมคือเมื่อเช้าเนี่ยมันก็
ค่ะ
บวกมากกว่านี้สักบาทหนึ่งกันนะครับถ้า เอส ซี บี ก็มากกว่านี้สัก ศูนย์จุดห้า ก็แผ่วมานิดนึงนะครับจากเมื่อเช้า ก็ทำให้ตลาดโดยรวมก็ เอ่อจากที่อยู่ หนึ่งพันหกร้อย หน่อยๆก็อยู่ที่ หนึ่งห้าเก้าแปด ก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ
ค่ะ
จริงๆ ปิดแถวๆนี้ก็ไม่ได้แย่นะโครงสร้างเซ็ตนะครับแต่ว่าถ้าอยากสวยหน่อยต้อง สักหนึ่งหกศูนย์สองนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน เอ่อ ถามว่าตลาดเองเนี่ยนะครับตอนนี้มันมี factor อะไรที่เราต้องตามบ้างนะครับ
ค่ะ
โดยภาพรวมเองเนี่ย เอ่อระยะนี้ก็จะเป็นการที่ทิศทางการลงทุนก็อาจจะตามความเห็นของ ผู้นำนโยบายการเงินของสหรัฐนะครับเป็นรายคนที่อาจจะมี เอ่อตัวเฟดนะครับแต่ละสาขาออกมาให้ outlook บ้างนะครับ อย่างเช่นอีกสองวันข้างหน้าก็จะมี เอ่อหลายๆท่านนะเริ่มมาให้มาให้มุมมองนะครับต่อทิศทางดอกเบี้ยนโยบายนะครับส่วนฝั่งตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเองก็ leading indicator สำคัญสำคัญ ถ้าเป็นวันนี้ก็ เอ่อ Empire Manufacturing นะครับสำหรับเดือนเมษายนนะครับแล้วก็
อืม
ตัวเลขนะครับ Housing Start นะครับ
ซิ่ง
วันที่สิบแปดใช่ก็สองตัวนะนะครับ เอ่อแล้วก็ภาคแรงงานพฤหัสก็ทุกๆวันพฤหัสอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว
ค่ะ
Initial Jobless Claim ก็เป็นอะไรที่ต้อง
ค่ะ
ตามดูกันส่วนตัวฝั่งเอเชียเองเนี่ยนะครับน้ำหนักโดยรวมเนี่ยเห็นว่าพวก
อืม
North Asia เนี่ยเร่งตัวขึ้นมานะครับตอนนี้เขารอ
ค่ะ
จี ดี พี จีนนะครับ จี ดี พี จีน เอ่อไตรมาสหนึ่งที่กำลังจะออกมานะเดี๋ยวผม เปิดข้อมูลแล้วมัน
ค่ะ
เออไม่ขึ้น <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่วัน
<laughs>
เออ
ได้ได้ไม่เป็นไร
ครับผม ครับผมก็ ตัวเลขตัว จี ดี พี จีนเนี่ยนะครับก็จะออกมานะครับ วันที่สิบแปดนะครับก็คือพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้ช่วงประมาณสักเก้าโมงนะครับเก้าโมงนะครับ ก็เห็นว่าตัวหุ้น North Asia เนี่ยวิ่งกันนะห้องฮ่องกงฮั่งเซ็งใช่ไหม
ค่ะ
จีนเองเนี่ยนะครับคือบวกนำมาเลยก็คือเหมือนเก็งเลยว่าตัวเลขเศรษฐกิจน่าจะออกมาค่อนข้างดีแล้วก็
บวก อืม ดี
เดี๋ยวเราจะตามดูนะครับโครงสร้างสองตัวนะครับก็คือ ยอดค้าปลีกจีนนะครับในวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะนะครับกับตัว property investment ของจีนทำไมถึงให้ดูสองตัวนี้เนี่ยเพราะว่าไอ้ดัชนีสองตัวนี้เนี่ยนะครับจากการวิเคราะห์ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์นะครับมันเป็นตัวที่มีความสัมพันธ์เชิงบวกต่อ cycle การส่งออกของเอเชียมากที่สุดนะครับถ้า cycle การส่งออกเอเชียจะฟื้นเร็วนะครับตัวเลขตัวนี้จะ imply ภาพมาเป็นบวกนะครับ แล้วก็ของบ้านเราก็ลิงก์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น leading indicator หลักที่ต้องตามดูนะครับแต่จริงๆเราเห็นแล้วแหละว่าส่งออกของตัวจีนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันก็ออกมาค่อนข้างดีแต่ตัวนี้เป็นตัว firm ในเชิงโครงสร้างว่าเออเฮ้ย segment ที่มันดีเองเนี่ยนะครับถ้าสองตัวนี้ดีด้วยเนี่ยก็ imply ว่าส่งออกเอเชียหลายประเทศเองอาจจะมีตัวเลขที่น่าประทับใจมากขึ้นที่ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องติดตามดูนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่เหลือของวันนี้ก็อีกสัก ยี่สิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีนะครับ จนถึง call market ก็ตลาดก็คงน่าจะบวกได้แหละนะครับแต่ลุ้นกัน หนึ่งหกศูนย์สองนะครับถ้าปิดแถวๆหนึ่งห้าเก้าแปดก็ กลางๆถึงบวกหน่อยๆนะครับผม
ก็พี่ก็ลุ้นตัว K-Bank กับ เอส ซี บี Bank เนาะ
ครับพี่
ว่าจะสามารถยืนได้มากกว่าที่ปันผลมากน้อยเท่าไหร่เนาะ ค่ะ
ครับ
คุณเอสแล้วไอ้หุ้นพวก commodity พวกอะไรนี่เป็นยังไงบ้างฮะ
commodity เอาตัวไหนอะพี่ นะครับจริงๆ
ตัวที่ตก
ตัวที่ตกเหรอ
ค่ะ <laughs>
เออ จริงๆเนี่ยถ้าราคาโภคภัณฑ์ที่มันดีวันนี้จริงๆก็จะมี น้ำมันใช่ไหมครับน้ำมันที่บวก
ใช่
กับ น้ำตาลนะครับที่บวกนะครับแต่วันนี้หุ้นน้ำมันกับหุ้นน้ำตาลก็ออกข้างกันนะครับออกข้างกันมีตัวหนึ่งที่ดีดอะนะครับแต่เออร์นี่เขายังไม่ดีนะแต่ว่าดีดขึ้นมาเพราะว่า เอ่อเนื่องจากตัวเลขส่งออกจีนเนี่ยนะครับในสัปดาห์ที่แล้วมันออกมาดีแหละแล้วพอมาดูดัชนีค่าระวางเรือคอนเทนเนอร์นะครับมันขึ้นมาถึง
อ๋ออาเซีย
แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมันขึ้นมาถึง แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เป็นอะไรที่ imply ภาพว่าเอ้ย demand ขาส่งออกเอเชียมันดูฟื้นๆหรือเปล่านะครับแล้วก็ค่าระวางคอนเทนเนอร์มันเริ่มดีดขึ้นมาจากจุดต่ำสุดรอบนี้มันอยู่ที่เก้าร้อยหกตอนนี้มาที่ หนึ่งพัน นะครับเกือบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วนะครับคือบวกขึ้นมามัน เก้าเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน อาเซียก็มีแรงเก็งกำไรเข้ามานิดๆนะครับส่วนโภคภัณฑ์อื่นๆเอ่อในขาปิโตรเคมีนะครับหรือว่าตัว พวกโรงกลั่นเองเนี่ยนะครับจริงๆ earning คิว หนึ่ง โดยรวมนะครับถ้าเป็นโรงกลั่นเนี่ยน่าจะดีนะครับเอ่อตัวปิโตรเคมีเนี่ยผมว่า จี ซี ก็พอใช้ได้นะครับ เอ่อเพียงแต่ว่าหุ้นเองเนี่ยดูเหมือนมันจะแผ่วๆไปเพราะว่าเอ่อขา จี ไอ เอ็ม นะครับหลังจากที่ไตรมาสหนึ่งมัน average มาสัก แปดจุดหนึ่ง เหรียญต่อบาร์เรลนะครับพอเข้าไตรมาสสองก็คือเนี่ยเมษาเนี่ย average มันอยู่มาสักห้านิดๆนะนะครับแล้วได้ base ของตัว จี ไอ เอ็ม ของไตรมาสสองปีที่แล้วที่มันสูงมากสูงกว่าปกติเองเนี่ยคนเองก็เลยกลัวว่าเออ earning คิว สอง มันจะไม่ค่อยดีหรือเปล่าแต่จริงๆผมต้องบอกแบบนี้ครับว่า จี เอ็ม เอ็ม ระดับประมาณห้าเนี่ยถ้าเรามองเป็น base ปกติเนี่ยจริงๆถือว่าค่อนข้างดีนะพี่มอนเป็นภาวะที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหุ้นเองมันก็อาจจะเป็นช่วงที่ตลาดเองมันอาจจะไม่ได้มี
ค่ะ
mood and tone ที่ bullish อะไรมากมายนักเอ่อพอมี issue ที่ไม่แน่ใจมันก็จะมีการปรับกันบ้างแต่โดยภาพรวมผมคิดว่าปิโตรเคมีอย่าง จี ซี เอยนะครับหรือว่าโรงกลั่นอย่างพวก ไอออยนะครับอย่างพวก
ค่ะ
บางจากอะไรพวกนี้จริงผมคิดว่าพวกนี้ย่อย่อลงมาก็อาจจะดูเป็นจังหวะในการซื้อได้นะครับผมยังดูน่าสนใจอยู่ครับผมก็โฟกัสพวกนั้นไป
น่า
ครับ
ก็น่าจะดีขึ้นช่วง quarter สองนี้ใช่ไหมคะ เมื่อเปรียบเทียบกับหลาย
ครับ
quarter ที่ผ่านมาเนาะ
อืมส่วนโรงไฟฟ้าเนี่ย
Bottom
จริงๆตอนนี้คือ Gulf นะครับ Gulf ก็อาจจะดู lead มาหน่อยๆนะครับตัวล่างที่เริ่มขยับขึ้นมาเป็น
ค่ะ
อี เอ เพราะว่ามันเรื่องตัวพวกรถเมล์ อี วี อะไรพวกนี้นะครับเช่นมีพัฒนาการของขึ้นมาแต่ว่า
ค่ะ
Gulf เนี่ยนะครับ ในเชิง structure เนี่ยมันเป็นตัว lead เพราะหนึ่งก็คือเราทราบอยู่แล้วว่าปีนี้เป็นปีที่ Gulf เอง ซี โอ ดี นะครับเยอะนะครับเยอะเมื่อเทียบกับ ตัวอื่นเช่นเดียวตัว จี พี เอส ซี นะครับเพราะฉะนั้นฐานกำไรเองก็ยังคงเติบโตต่อเนื่องนะในปีนี้นะครับแล้วก็ปีหน้าขณะที่ตัว พลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนนี่นะครับหลายคนเองอาจจะเห็นจำนวนเมกะวัตต์เท่านั้นเท่านี้กันไปเนี่ยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องดูก็คือแต่ละคนเนี่ยได้ใบอนุญาตในการจ่ายไฟเชิงพาณิชย์ไม่พร้อมกันนะครับในหลายๆโรงซึ่งทางนักวิเคราะห์เราเนี่ยนะครับตัวเลขตอนนี้มันยังไม่
ค่ะ
official นะตัวเลขที่ได้มาสัก หนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ไหมเอ่อจริงๆ Gulf นะครับไอตัวพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเขาจะมีการ ซี โอ ดี นะ นะครับก่อนคนอื่นนะนะครับ
รับรู้รายได้ อืม
เออใช่จ่ายไฟเชิงพาณิชย์ได้ก่อนคือ license เนี่ยมันสามารถเอ่อเขาเรียกบางตัวมันเป็น license ที่คุณต้องผลิตให้เอ่อก่อสร้างให้เสร็จนะครับแล้วก็จ่ายไฟให้กับตัวภาครัฐได้ในปีสองพันยี่สิบสี่คือเริ่มปีหน้าเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัว top up ฐานกำไรที่โตต่อเนื่องไปถึงปีสองพันยี่สิบเก้านะครับปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยเอ่อทางลิสต์เราไปดูตัวเลขคร่าวๆคือถ้าเอาตัวเลข หนึ่งพันเก้าร้อย นะนะครับเป็นตัวเลขที่ unofficial ก่อนเนี่ยนะครับแล้วมา
ค่ะ
break down ตาม license ของ การจ่ายไฟเชิงพาณิชย์เนี่ยนะครับ Gulf เนี่ยสองพันสี่เนี่ยสองพันยี่สิบสี่เนี่ยนะครับจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรตัวเลขกลมๆในการจ่ายไฟเชิงพาณิชย์เพิ่มนะของไอ้ก้อนใหม่นะยังไม่ได้เอาก้อนเก่านะพี่มอนของก้อนใหม่นะครับสองร้อยเก้าสิบห้า
ค่ะ เริ่ม
เมกะวัตต์นะครับแล้วปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ย
อืม
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับปีสองพันยี่สิบหกอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ปีสองพันยี่สิบเจ็ดอีกสองร้อยเก้าสิบสี่ต้องบอกว่าเขาจะเริ่มเห็นฐานกำไรเนี่ยคือโตขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ต้องบอกว่า เป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับแต่ว่า มี time frame ในการจ่ายไฟต่อเนื่องทุกปีเลยนะครับ รองลงมาเป็นตัวไหนนะครับส่วนใหญ่ก็จะ มีพวก อี เอ อี เอ จะมีลมนะครับ
ค่ะ
มีลม เก้าสิบเมกะวัตต์
พลังงานลม
ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือก่อสร้างไปอีกสัก สอง ปี จ่ายไฟปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เอ่อถัดไปก็จะเป็นพวกกันกุลนะกันกุลก็ปี สองพันยี่สิบหก
ค่ะ
นะครับเนี่ยเราเห็นว่าแต่ละตัวส่วนใหญ่เนี่ยมันขยับไปจ่ายไฟกัน สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก แล้วก็ยาวถึงปี สองพันสามสิบ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้เมกะวัตต์
อืม
เยอะๆโดยรวมนะครับ แล้วก็ growth มันมาเลย ที่เป็น Gulf นะครับ
อืม
อืมนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ
เก้า
Gulf Energy นะครับ แต่ว่าเอ่อตัวเลขมันยังเขาเรียกอะไรอะจำนวนเมกะวัตต์มันยัง unofficial เดี๋ยวรอทางการเขาอนุมัติประกาศกันเป็นเรื่องเป็นราวอีกทีหนึ่งเดี๋ยวนักวิเคราะห์คงมีการ ใส่นะครับเอ่อตัว คาดการณ์พวกนี้นะครับ เข้ามาใน trade price แล้วก็ fair value นะครับผม
ค่ะก็ตามไปนะฮะส่วนทางด้านอื่นๆก็
ครับ ครับ
ประมาณนี้รวมทั้งตัวตลาดด้วยนะคะก็คือตัวเลขเศรษฐกิจจีนในวันพรุ่งนี้นั่นเอง
ครับช่วงนี้ก็จีนนะครับสำคัญใช่นะครับ
วันที่สิบแปด แปด
คือเอ่อระยะนี้นะครับมันเป็นช่วงที่ตลาดเองเนี่ยมันยอมรับเรื่องหนึ่งแล้วว่าดอกเบี้ยนโยบายเป็นปลายทางเงินเฟ้อมันพ้นจุดเร่งตัวที่สุดไปแล้วนะครับ bond yield กำลังจะลง เอ่อเราต้องลุ้นกันครับว่าพัฒนาการของเศรษฐกิจไทยนะครับเศรษฐกิจเอเชียต้องแข็งแรงนะครับถ้าใครที่คาดหวังให้ตลาดเองเนี่ย
ค่ะ
เอ่อมีแรงหนุนเชิงบวกไปเรื่อยๆนะนะครับต้องลุ้นเรื่องพวกนี้นะครับก็ให้ตามดูกันนะครับ
ค่ะ ใช่
ส่วนตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบสามนะครับ
อือฮึ
เอ่อโมเมนตัมโดยรวมถือว่าเป็นกลางถึงบวกเล็กๆนะครับก็ดูแนวต้านเรน เก้าหกเก้า นะครับถ้าผ่านได้ก็ดู เก้าเจ็ดสาม แล้วก็ เก้าแปดศูนย์ นะครับแนวรับอยู่ที่ เก้าห้าเจ็ด ไม่ควรหลุดนะหลุด เก้าห้าเจ็ด เองใครเล่นลองอยู่ล็อกกำไรมาก่อนครับผม
ค่ะโอเคได้เลยอ่ะทองคำแล้วคะคุณเอสเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทองคำ
ครับพี่ ทองคำยังอยู่ในกรอบนะครับก็ support หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับกับ range หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ไม่ควรย่อหลุดนะครับแล้วก็ด้านบนก็เอ่อ สองพันสี่สิบ สองพันห้าสิบ นะครับเป็นแนวต้านหลักอยู่ครับผม
สองพันสี่สิบสองพันห้าสิบ
ครับผม
เพราะว่าวันหยุดนี้มันขึ้นไปสองพันสี่สิบแปด
ใช่มันขึ้นไปก็ตรงเป้าที่มองไว้นะครับใกล้ๆ สองพันห้าสิบแต่ว่า
เออใช่
ยังไม่เบรกนะครับอืม
ไม่ได้อะไร <laughs> เราไม่ได้
ใช่ เพราะเรานอนกันอยู่เนี่ย
วันหยุด
เออแต่ว่าถ้ามันหลุดหนึ่งเก้าเก้าเก้าเองเนี่ยนะครับใครอยากจะล็อกกำไรอะไรนู่นเนี่ยดูไว้ล็อกได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดบอกเอออยากดู เป็นเทรนด์หน่อยก็หนึ่งเก้าเจ็ดห้าครับผมถ้าหลุดตรงนั้นต้องล็อกออกมา ครับ
ได้ค่ะ
ครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณเอกค่ะก็ส่งท้ายในช่วงปิดตลาดนั่นเองลุ้นยืนที่พันหกร้อยสองจุดนะคะนั่นถึงค่ะรวมทั้งทิศทางบรรยากาศที่คุณกรภัทรพูดถึงก็คือรอเรื่องราวของตัวเลขการขยายตัวเศรษฐกิจจีนนะคะว่าจะมีตัวเลขออกมาเป็นแบบไหนแต่ตอนนี้ตลาดฝั่งจีนไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง